สวัสดีครับทุกคน ผมขอแนะนำเกี่ยวกับตัวเองนะครับ ผมคือเหงียนมินแคง อายุ 27 ปี อยู่ที่เมืองโฮจิมินห์ ผมเป็นวิศวกรกำลังทำงานที่บริษัทลูซิเกียของสหรัฐอเมริกา มากกว่า 3 ปีแล้วนะครับ ผมเป็นคนเวียดนาม แต่ผมชอบประเทศไทย ผมชอบฟุตบอลไทย ชอบอาหารไทย ชอบวัฒนธรรมไทย ชอบมากๆของไทยนะครับ ผมชอบน้องสาวไทย น้องสาวไทยน่ารักจังเลย วันที่ 13 เดือนตุลาคมนี้ ที่สนามกีฬาแห่งชาติหมีดิน ทีมชาติเวียดนามพบกับทีมชาติไทยนะครับ น่าเสียดาย นายของผมไม่ตกลงให้ผมไปฮานอยเชียร์ไทย แต่ไม่เป็นไร ตรงนี้ผมจะร้องเพลงชาติไทยให้เชียร์ทีมไทยครับ ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติชื่อไทย เป็นประชารัฐผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสมัครคีไทยนิรักสงบ แต่ทุกรบไม่กล้าเอกราชจะไม่ให้ใครคมที สลาเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี ถ้าเลื่อนประเทศชาติไทยทวีมีใจชโย ถ้าผมร้องผิดกรุณาบอกผมให้รู้ครับ ขอบคุณครับ ขอโทษแฟนบอลเวียดนาม แต่ผมมีความรักให้ฟุตบอลไทยเท่านั้น ฟุตบอลไทยสู้ๆ ทีมชาติไทยชนะ เชียร์ไทยตลอดไปด้วยกัน ชื่อของปีกุลควรแพทย์ นักกีฬาฟุตบอลของทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยครับ ขอบคุณครับ